เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายน 2566 เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของงานตลาดอาริยะ ครั้งที่ 42 แล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวของบรรยากาศนะคะ ตรงจราจรนี้นะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวของตลาดประชาราษฎร์ด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีการวางขายสินค้าแล้ว ที่มาวางขายได้ก่อน เพราะว่าตลาดที่แพงอยู่ตรงแผงนี้ที่ตั้งอยู่ตรงแผงนี้นะคะ เคยขายอยู่ที่เฮือนบวรนั่นเอง ซึ่งเฮือนบวรของเราก็จะขายเป็นอาหารบาทเดียวเลยมีการโยกย้าย มาให้ตั้งอยู่ตรงริมถนนตรงนี้นะคะ ซึ่งจะปิดเป็นถนนคนเดิน เพื่อที่จะให้เดินเข้าไปนะคะ ซื้อสินค้าภายในอาคารบวรได้ และตอนนี้เนี่ยมีการประชุมพ่อค้าแม่ค้านะคะ จัดสรรหาแผงหาพื้นที่กันเพื่อที่จะมาขายของในงานตลาดอาริยะครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการขายเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ มีข้อห้ามอะไร และก็อะไรที่สามารถขายได้บ้าง มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางอาแซมและก็อาดินดอนกันเลยค่ะเจริญนำค่ะ
เจริญธรรมครับเจริญธรรมครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยอยากจะทราบว่ามีการนำมาขายของที่นี่ได้เนี่ยมีกฎเกณฑ์หรือมี เรามีมาตรการยังไงบ้างคะ
อ๋อก็มีกฎเกณฑ์ว่าถ้าร้านที่มาเนี่ยนะห้ามขายของที่เป็นอบายมุข
อ่า
นะ อันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
ของกินอะไรต่างๆเนี่ยมาได้นะแล้วก็ ต้องขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดหรือราคาที่เคยขายอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งผู้ค้านี่ก็ตกลงแล้วว่า เขาจะขายต่ำกว่าเพราะว่าในตลาดเนี่ยเราขายต่ำกว่าทุนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ เราก็ยินดีให้มาขายนะนี่ก็แบ่งกันทั้งหมดมาวันนี้40
อืม
ล้านก็ต้องขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะนอกจากราคาต่ำกว่าท้องตลาดแล้วเนี่ยติด ราคาขายด้วย
อืม
นะติดชื่อร้านด้วย
ค่ะ
และไอ้ที่สำคัญที่สุดนี่ห้ามทะเลาะกัน
อา
นะ ถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่เนี่ยนะ ก็ต้องจับไปปรับ <laughs> ทั้งคู่นะครับนะออกจากการ ขายก่อนนะ
อืมค่ะ
จนกว่าจะเลิกทะเลาะกัน
ค่ะ
เราถึงจะให้กลับเข้ามาขายใหม่นะครับ
อาค่ะ
ผู้ค้าเนี่ยก็จะคุยกันเองก่อนนะก่อนที่จะมาพบกรรมการ นะ
อืม
ถ้าพบกรรมการนี่ถือว่า สุดท้ายแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องคุยกัน ให้ได้ข้อยุติก่อนนะครับพยายามอยู่ร่วมกันอย่างพี่อย่างน้องนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ยินดีนะยินดีที่เราจะเชื่อมโยงให้กับผู้ค้าเนี่ยมานะในตลาดของเรานะ
อืม
ซึ่งขายกันอย่าง เต็มที่เท่าที่เขาจะมีกำลังในการทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเอง
และอยากรู้ว่าอันคนหนึ่งนี้สามารถใช้พื้นที่ในการขายของได้เท่าไรคะ
ก็ จากขอบถนนเนี่ยเราไม่ให้มาที่ขอบถนนเพราะว่าถึงแม้เราจะ
อืม
ปิดไม่ให้รถวิ่งในตอนขายนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามผู้คนที่เดินไปเดินมาเนี่ยก็จะถือของพลุงพลังนะมันจะกีดขวางเพราะฉะนั้น
อืม
ขอบถนนเนี่ยก็ถอยไป1เมตรแล้วก็แต่ละร้านเนี่ยก็ให้2เมตรนะครับ
อ๋อคนละ2 เมตร
2 เมตรคนละ 2เมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังวัดกันอยู่ <laughs> แล้วก็ ให้เขาดูลำดับด้วยว่าใครต่อใครนะใครต่อใครนะจะได้ไม่ขัดแย้งกัน
<chuckles> ค่ะ ก็คือมีการจัดสรรกันวันนี้แล้วก็ลงขายกันพรุ่งนี้เลย
นะ จัดสรรกันวันนี้แล้วเขาก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะไม่มี ปัญหาใดๆเนี่ยเราก็มาร่วมดูด้วยนะในการตกลงกันก็จดชื่อจดอะไรไปส่วนใครมีปัญหาจริงๆแล้วหาข้อยุติกันไม่ได้ก็เราให้เบอร์โทรศัพท์ทั้ง
<chuckles>
แซมดินดอนเนี่ย
อา
นะ
ค่ะ
ให้เบอร์ไว้นะครับจะมาแก้ไขข้อยุติที่
ค่ะ อืม
ขัดแย้งกันแล้วแก้ไขไม่ได้ต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวขอถามทางอาดินดอนบ้างดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงปีนี้เนี่ยถึงมีการจัดการแบบในรูปแบบที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดคะในทุกปีนี่เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่เป็น
อา
เป็นนโยบายของพ่อครูที่จะช่วยหมู่บ้านรอบ ทั่วไป ซึ่งตามปกติเนี่ยเราก็ช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้ไปเปิดร้านขายใต้อาคารบวรได้โดยไม่เก็บค่าเช่าอะไรเลย
อา
ก็มีการรวมกลุ่มกัน พอถึงงานตลาดอาริยะนี่ก็ ทุกคนก็เห็นใจส่วนกลางก็ยอมถอยมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืม
เนื้อหาอาแซมพูดสมบูรณ์แล้ว
<chuckles> ก็นี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสำคัญเหมือนกันแล้วหนูอยากรู้ว่าแล้วถ้าเป็นขายพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับ gift shop อย่างเงี้ยได้ไหมคะนอกจากอาหารอย่างเงี้ย
นี่ต้องแบ่งโซนต่างหาก อันนี้เป็นโซนอาหาร
อ๋อ
เสื้อผ้าก็ไม่มาหรอก
อืมก็ส่วนใหญ่จะเป็นของอาหารมากกว่า
แต่ถ้ามาเราก็พิจารณาดูก่อนว่ามันเหมาะควรอย่างไร นะ เพราะว่ามันเข้าขายสินค้าหลักที่เราจำหน่ายแล้วว่าราคาเป็นยังไง
อืม
อันนี้เป็นการช่วยพี่น้องที่อยู่ ปริมณฑลรอบ
ชอบ
รอบๆเราช่วย
ค่ะโอ้ถือว่าอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ดีจริงๆเลยนะคะแล้วหนูเห็นเนี่ยหนูรู้สึกว่ามีความสุขนะคะที่ได้เห็นแบบว่าชาวบ้านมาอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เก็บค่าที่ด้วยอันนี้คือสิ่งวิเศษมาก
ใช่ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย เราเคร่งครัดมากเป๊ปซี่เราไม่ขาย
อา
พ่อครูบอกว่า
<chuckles>
ช่วยพี่น้องแล้วเขาขายได้มาเลย
ค่ะ
อย่าไปขายไก่ย่างแล้วกัน
<chuckles> อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่ใช่เนื้อสัตว์ไม่มีเนื้อสัตว์นะ
อืมแล้วก็อบายมุขต่างๆเหล้าบุหรี่ไม่มีขาย
ใช่ปีนี้มีพัฒนายิ่งกว่านั้น
ค่ะ
นะในเรื่องรถเข็นเนี่ยนะเราก็จะประชุมนะครับกับผู้ที่เข็นของด้วยนะ
อา อืม
ว่า
มี
ถ้าจะมาเข็นของในนี้เนี่ยนะต้องติดชื่อ
<chuckles>
ติดป้ายใช่แล้วก็มีกำหนดว่านะไม่ให้เกินราคาที่เรากำหนดไว้นะครับ
เป็น วินมอไซค์เลย ค่ะ
เพราะนั้นจะไปเรียกเกินเนี่ยนะ ผู้ที่มาซื้อของลูกค้าเนี่ยสามารถฟ้องร้องได้นะครับ
<laughs>
อย่างนั้น
มีการฟ้องร้องได้ด้วย
มีการฟ้องเราอ่ะฟ้องเราไม่ได้ไปฟ้องที่ไหนหรอก
<laughs> ฟ้องเรา <laughs> ค่ะต้องขอบคุณคุณอาทั้งสองคนมากเลยนะคะ
นะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะของตลาดประชาราษฎร์แห่งนี้นะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างมีกฎเกณฑ์นะคะอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะก็จะเห็นได้ว่าความเอื้อของพระโพธิสัตว์ค่ะของโอ้โหรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะแล้วเบนซ์เนี่ยก็เพิ่งมาได้เห็นว่าตลาดที่มีคนเดินกว่าหมื่นคนเนี่ย เราจะให้ขายอย่างแบบไม่เก็บตังค์จึงจะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนจริงๆเลยนะคะสำหรับเบนซ์เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจมากน้ำตกก็ฟรีน้ำตกก็เล่นฟรีตลาดก็ขายของฟรีนะคะและแถมยังมีขายสินค้าราคาถูกอีกนะคะโอ้โหเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยนะคะความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้ากันดีกว่าค่ะว่ามาขายในตลาดแห่งนี้เนี่ยแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วมีความแตกต่างจากการตั้งแผงขายข้างนอกไหมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณ ป้ากันเลยนะคะคุณป้าคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอถามข้อมูลนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าคุณป้าเคยมาตั้งแผงขายตามตลาดทั่วไปไหมคะเคยไหมคะ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
ยังค่ะเพิ่งครั้งแรกค่ะทีแรกค่ะ
อืม
ของเราคิวของ
แล้วก่อนหน้านี้เคยขายที่ไหนมาก่อนไหมคะ
อ๋อขายที่หมู่บ้านค่ะขายที่หมู่บ้านเราเอง
ตรงนี้แล้วมันไม่ 2 เมตรเนี่ยรถมัน
แล้วงานนี้ขายอะไรคะงานนี้
งานนี้ขายน้ำค่ะขายน้ำพวกชากาแฟพวกน้ำเขียวน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ขายน้ำค่ะ และอยากจะทราบว่าการมาขายสินค้าที่นี่เนี่ยมันมีความต่างหรืออะไรกับข้างนอกไหมคะอย่างอะไรบ้าง
ความต่างคือมันเป็นงานเนาะประจำปีแล้วผู้คนจะเยอะ
อืม ค่ะ
ค่ะการขายมันก็จะคล่องกว่ากันนะคะ
อืมและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่เนี่ยไม่เก็บค่าที่ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะไม่เก็บค่าที่ค่าบริการนะคะ
อืมแล้วถ้าปกติแล้วเนี่ยเราไปตั้งแผงขายปกติแล้วต้องเก็บค่าที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณอา
ประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่
อันนี้ขายอยู่หมู่บ้านเนาะแต่ถ้าเป็นโซนข้างนอกอะไรเขาจะเช่าเป็นเดือนเดือนละ1,500หรือว่าเดือนละพันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็ถือว่าเอื้อให้กับ
ใช่ใช่
ชาวบ้านข้างรอบข้างสุดๆเลยใช่ไหมคะนะคะขอให้ขายดิบขายดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะของการประชุมนะคะงานตลาดของตลาดประชาราษฎร์แห่งนี้นั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้เบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ